สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ โอกาสบรรลุธรรมของลูกหลานพญานาคนะคะ มีมากหรือน้อยนะคะ จริงๆจะลูกหลานพญานาคหรือไม่ใช่ลูกหลานพญานาคก็ตามแต่ จะโอกาสมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเองให้โอกาสนะคะ กับตัวเองมากน้อยขนาดไหนที่จะเหมือนกับอยู่ในเส้นทางนะคะ อยู่ในเส้นทางที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อมาผลนิพพาน ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเรานะคะ ไม่ได้อยู่กับว่าเฮ้ยเราเกิดเป็นลูกหลานพญานาคมาแล้วมันจะมีสิทธิ์กว่าคนอื่น อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับภพภูมิภพชาติเดิม แต่มันอาจจะเกี่ยวอยู่หน่อยๆ เช่นเราอาจจะเคยเป็นมนุษย์มาเกิด และเป็นมนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมมาเกิด อันนี้ภาษีก็อาจจะดีกว่าเขาหน่อย หรืออาจจะเป็นเทวดาที่ฟังธรรมมาเนิ่นนานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลงมาเกิดเพื่อที่จะบำเพ็ญต่ออีกสักชาติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยจริงๆ ว่าสะสมอะไรมา สะสมเส้นทาง แห่งการบรรลุธรรมมามากน้อยขนาดไหนนะคะ ตรงเนี้ยนะคะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสใหม่ด้วยนะคะ สมมุติว่าเราเหมือนกับสะสมเหตุปัจจัยมานะอยากปฏิบัติธรรม แต่เราก็ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองปฏิบัติธรรมนะคะ ไปวัดก็ไม่ไปนะคะ ขี้เกียจติดนู่นติดนี่ ติดภาระหน้าที่ก็ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วบางทีติดภาระหน้าที่ไปมาก็กลายเป็นขี้เกียจ แล้วก็เอาภาระหน้าที่นี้เป็นข้ออ้างอย่างเงี้ย มันจะเบียดบังความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราไม่เห็นชัดว่ามันเป็นความขี้เกียจหรือว่ามันเป็นภาระหน้าที่กันแน่ บางทีก็อิดๆออดๆบอกว่าอยากจะพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีอะไรทำนองเนี้ย เนี่ยคือเขาเรียกว่านี่คือเครื่องกังวลใจนั่นเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นภาระของชาวโลกโลกอย่างพวกเราอะนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้ามันไปที่วัดยากอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะมีโอกาสที่ดีที่สุด เท่าที่เราจะมีได้นะคะ นั่นก็คือการเนี่ยพยายามนะฝึกวิปัสสนากรรมฐาน อย่างน้อยนะคะ พี่มิ้นคิดว่านะคะควรจะฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ถ้าเกิดเป็นจะฟังหลวงพ่อปราโมทย์ก็ได้อะลองฟังหลวงพ่อปราโมทย์นะคะ ที่ท่านก็สอนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราอาจจะเข้าถึงท่านยากนะคะ หรือว่าอาจจะไปอย่างวัดนะคะ ถ้ามีโอกาสไปวัดก็วัดพระทันตอาสภาราม หรือวัดไหนก็ได้ที่เราคิดว่า ตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ สายศรัทธาของเราเหมือนกันนะคะ ว่าเราสร้างเหตุปัจจัยมากับวัดไหน แต่ของอย่างของพี่มินที่แนะนำวัดพระทันตอาสภารามก็เพราะว่าเสด็จพ่อเพชรแนะนำที่นี่ นะคะสำหรับพี่มิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับลูกหลานท่านนะคะ ลูกหลานท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะตรงจริตอาจจะ เอื้อเฟื้อนะคะ อาจจะเอื้อเฟื้อนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ว่ากัน มันก็แล้วแต่นะคะ เราสร้างเหตุมากับที่ไหนนะคะ เราสร้างเหตุมากับที่ไหน แล้วก็เป็นที่ที่ถูกหรือเปล่า ตรงนี้บางทีแล้วเหตุเราสร้างมากับที่นี่ แต่เอาเป็นที่ที่ เอ๊ะ มันอาจจะไม่เกื้อกูล เทวดาอาจจะมองเห็นมากกว่าว่าที่ไหน เป็นที่ที่ทั้งถูกด้วยแล้วก็ทั้งเกื้อกูลกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ตรงเนี้ยมันพูดกันยากเลยนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญของแต่ละคนแล้วแหละนะคะว่าจะไปได้ถูกที่ถูกทิศถูกทางหรือเปล่านะคะแล้วถูกจริตตรงจริตแล้วก็เอื้อเฟื้อแล้วก็ต่อยอดให้เราได้หรือเปล่านะคะ ตรงเนี้ยนะคะไปศึกษาวิธีก่อนนะคะศึกษาวิธีก่อนแล้วนำมาประยุกต์ปฏิบัติที่บ้านนะคะอย่างของหลวงพ่อปราโมท ก็ดีนะคะอย่างหลวงพ่อปราโมทก็ดีแต่พี่มิ้นก็กราบขอขมานะคะพี่มิ้นฟังท่านผ่านๆนะคะฟังท่านผ่านๆแต่ว่าพี่มิ้นก็พอเข้าใจหลักอยู่นะว่าให้มี อะไรนะสมถะเป็นวิหารธรรมนะคะแล้วก็คอยดูจิตไหลไหลเข้าไหลออกอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือจิตไหลไปแล้วให้รู้อะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ศึกษาโดยละเอียดนะคะแต่ว่า อย่างของ สายที่พี่มิ้นมาเรียนนะคะเราก็ไม่ได้เอาสมถะเป็นวิหารธรรมนะคะเราก็เอาสติปัฏฐาน4เนี่ยแหละนะคะเป็นวิหารธรรมเอาปัจจุบันขณะหนึ่งที่รู้ชัดที่สุดในขณะปัจจุบันเนี่ยเป็นวิหารธรรมนั่นก็คือ การรู้หนึ่งขณะปัจจุบันที่มันชัดที่สุดจากกายเวทนาจิตธรรมก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยให้อยู่ที่กายก่อนนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ที่ฐานจิตฐานความรู้สึกเนี่ยมันนะคะจิตมันจะเขาเรียกว่าถ้าจิตเอาสติอยู่ใกล้กับฐานความรู้สึกมันจะชวนเราคิดนะคะอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จึงแนะนำให้อยู่กับฐานกายก่อนนะคะฐานกายคืออยู่ยังไงอยู่ยังไงอ่ะถ้านั่งอย่างเงี้ยเราก็รู้นะว่านั่งก็รู้ว่านั่งนะคะนั่งก็รู้ว่านั่งก็อาจจะ มีการดูลมหายใจเข้าออกแล้วท้องมันพองมันยุบก็ดูท้องพองท้องยุบอะไรอย่างเงี้ยหรือดูนั่งเนาะนั่งเนาะคือกายข้างบนมันนั่งตั้งตรงอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกเนาะก้นถูกพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูความรู้สึกที่มันถูกคำว่าถูกเนาะก็คือก้นมันถูกพื้นมันรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยดูไปที่ความรู้สึกอันเนี้ยนะคะดูกายเป็นหลักนะคะดูกายเป็นหลักดูท้องพองท้องยุบอ่ะมันพองเนาะยุบเนาะพองเนาะ พองของพี่มิ้นมันจะพองพองยุบพองพองยุบอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะลองไปดูเอาเองถ้าพองยุบนะคะเพราะลมหายใจสั้นพี่มิ้นก็เป็นลมหายใจคนลมหายใจสั้นแบบเนี้ยนะคะมันจะท้องพองท้องยุบมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เราก็ดูนั่งหนอถูกหนอเอาไปหรือว่าของพี่มิ้นหลังๆนะคะมานะคะซึ่งพ่อแม่ไปส่งอารมณ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกใช้ได้เหมือนกันก็คือหายใจเข้าออกนะคะ รับรู้กายกระเพื่อมมันอาจจะพองที่หน้าอกอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะเรารู้สึกอาจจะพองที่หน้าอกแล้วก็ยุบที่หน้าอกอันนี้ก็ได้เหมือนกันก็พองยุบก็มาอยู่ที่หน้าอกอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันสังเกตปฏิกิริยาของร่างกายเอากับลมหายใจก็แล้วกันนะคะเราไม่ไปตามดูลมโดยตรงนะคะแต่ให้ดูสิ่งที่เป็นผลจากลมหายใจเข้าหายใจออกนะคะอันนี้ก็คือการดูนะคะ ดูร่างกายนะคะดูร่างกายสิ่งที่มันเป็น ถ้าภาษาธรรมก็เป็น เป็นปรมัตถธรรมนะคะอย่างพุทโธเนี่ยมันเป็นสมมุติบัญญัตินะคะเนี่ยเราก็ต้องไปเรียนหน่อยเนาะว่าอะไรวะอะไรนะปรมัตถธรรมสมมุติบัญญัติอะไรเงี้ยนะคะกว่าเราจะเข้าใจมันต้องเข้าใจภาษาหน่อยๆนะคะจริงๆพี่มินก็ไม่ได้เป็นเด็กอภิธรรมไม่ได้เป็นเด็กพระคัมภีร์อะไรหรอกนะคะเราก็ไม่ได้อ่านเยอะเราก็นั่งท่องจำพระสูตรอะไรกับเขาไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่าเราจะต้องเรียนหน่อยว่าอะไรขันธ์ห้ามันมีอะไรบ้างเฮ้ยปฏิจจสมุปบาทคืออะไรบ้างแต่ปฏิจจสมุปบาทพี่มินก็ยังท่องไม่ได้เลยนะคะเราเอาเป็นว่ามันก็มีตัณหามันก็มีรูปเวทนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่อๆกันไปอะไรเงี้ยมันมีอะไรมันจะถึงเกิดอะไรแต่ว่าไอ้ตอนที่เราดูจริงเนี่ยมันจะเก็ตนะคะแต่ว่าไอ้ตอนที่เราดูจริงเราก็ไม่ได้มานั่งท่องปฏิจจสมุปบาทเฮ้ยอันนี้อวิชชาละเฮ้ยอันนี้ตัณหาละอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มานั่งท่องอย่างนี้นะคะเราดูมันก็ดูของจริงแล้วก็ดูไป พองก็รู้ว่าพองยุบก็รู้ว่ายุบอะไรเงี้ยมันดูแค่นี้เองเราไม่มานั่งเรียกชื่อมันนะคะเรียกชื่อมันก็เป็นการที่ให้จิตจำเป็นสมมุติบัญญัติอีกอยู่ดีนะคะเรากำลังจะถอดถอนเนี่ยไอ้สมมุติบัญญัติเนี่ยแหละแต่เราจะไปรู้อาการของจริงของกายกับใจอย่างเงี้ยแล้วก็ดูสภาพอาการของมันดูสภาพอาการของมันว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเฮ้ยมันไม่เที่ยงว่ะนะคะเดี๋ยวก็พองสั้นเดี๋ยวก็ยุบสั้นนะคะแล้วก็พองมันก็ต้องยุบยุบแล้วมันก็ต้องพองอย่างเงี้ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะคะแล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันก็สั้นเดี๋ยวมันก็ยาวอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแค่ดูพองยุบนะ จิตใจเราก็เช่นเดียวกันเฮ้ยเดี๋ยวมันก็คิดดีเดี๋ยวมันก็คิดร้ายส่วนใหญ่จะคิดไม่ดีนะคะแล้วก็จิตไอ้ผู้รู้นี่ก็ไม่ได้เป็นกลางอยู่อย่างเดียวนะคะรู้แล้วก็ไม่พอใจบ้างรู้แล้วก็หลงไปเพลินบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยดูอย่างเงี้ยนะคะดูอย่างเงี้ยดูทั้งวันเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มากได้น้อยขนาดไหนเนี่ยนั่งอธิบายมา7นาทีแล้วพี่มินต้องพูดได้10นาทีนะคะอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองทั้งวันเราพูดคุยอยู่พูดคุยสนทนากับเพื่อนอยู่รู้ตัวไหมว่าพูดคุยรู้ตัวว่าพูดคุยนะคะรู้ตัวไหมกำลังคิดอะไรอยู่รู้ตัวไหมกำลังจิ้มโทรศัพท์อยู่รู้ตัวไหมกำลังโอนตังนะคะเนี่ยเอาการรู้ตัวผนวกเข้ากับนะคะชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือการเปิดโอกาสได้ดีที่สุดแต่มันจะได้มากได้น้อยขนาดไหนเราก็ต้องยอมรับด้วยเหตุปัจจัยของเรามันน้อยเหตุปัจจัยของเราสร้างมา ทางคิดมากกว่าการรู้มันก็จะคิดมากกว่ารู้นะคะแต่เราจะพยายามสร้างเหตุแห่งรู้ใหม่นะคะเพื่อให้รู้มาแทรกนะคะในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราเอาแค่นี้ก่อนนะคะเราเอาแค่นี้ก่อน และเดี๋ยวนะคะทุกๆอย่างมันจะพัฒนาเองนะคะธรรมะที่เราสร้างมันตามเหตุปัจจัยเหตุที่เราสร้างเพื่อรู้มากขึ้นต่อไปเราก็จะได้เอื้อเฟื้อนะคะมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อเฟื้อมากขึ้นบางทีแล้วเราอาจจะฟุกๆอะไรมาก็ได้นะคะแล้วเราก็อาจจะไม่ต้องทำงานที่หนักเท่านี้มีเวลามากขึ้นในการปฏิบัติธรรมถ้าเรามีความจริงใจจริงจังในการปฏิบัติธรรมนะคะต่อไปทางชีวิตมันจะเคลียร์ให้เรานะคะได้มาปฏิบัติธรรมมากขึ้นเองและนี่แหละต่อไปนะยิ่งทางเคลียร์สะดวกมากขึ้นนะคะโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานก็จะยิ่งมากขึ้นเองนะคะก็จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนะคะได้เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากร่วมบุญกับพี่มินนะคะบูชาได้เนาะบูชาจี้นาคบานะคะขจัดจนนะคะอันนี้เป็นแรงอธิษฐานของครูเทวดานะคะ บูชากันได้ 599 บาทที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ค่าส่ง 80 บาทนะคะ หรือจะผ้ายันก็ได้ 399 บาท แล้วก็หรืออัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่วิจารณญาณนะคะ ถือว่าได้มาสร้างบุญกันนะคะ พลังงานของท่านก็มีอยู่จริงนั่นแหละ แต่ว่าส่งผลตามวิบากกรรม ส่งผลตามเหตุปัจจัย มีบุญเอื้อให้ท่านส่งผลท่านก็ส่งผลนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ขอฝากทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางติดตามให้พี่มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ